ครับอยู่ผมแซมคนเซราะกราวครับวันนี้มาถ่าย YouTube ครับ รถเกี่ยวครับรถเกี่ยวมาดูรถเกี่ยวครับพี่น้องครับ ข้าวครับข้าวครับ โอ้ครับเม็ดข้าวร่วงครับโอ้ นี่ครับ อ่าถอยครับโอ้ ปีนี้ทำข้าวไม่ค่อยได้สวยครับ รถเกี่ยวอะไรผมไม่รู้จักครับรู้จักแต่ฮีโน่ครับ นี่ครับ ดูยายบอกว่าดูมานั่งถ่าย YouTube แบบ <laughs> นี่ครับ โอ้ยเม็ดข้าวไม่ค่อยร่วงเลย ปีนี้ทำนาไม่ค่อยสวยครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมพามาดูรถเกี่ยวครับผม ใครสนใจที่อยากเกี่ยวก็กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับฝากด้วยนะครับผม